กระต่างไม่รู้อยู่ไหน
สวัสดีค่ะ
นู่นนู่น
วันนี้เราก็มาเฝ้าอีปูนะพี่น้องนะ
เห็นแบบนี้ราคาไม่ธรรมดา
ปูนี่ กัปตันต้องร้องเพลงก่อน
ฮะ
ปูหนีบอีปี้อีปี้อีปี้โอ้แฟดแก
ฉีกเลย
จนไปไม่เป็นเลยอ่ะ
เจอเฟดเข้าไปใช่ไหม
อืมวันนี้เราก็จะมานั่งเฝ้าเนาะกัปตันเนาะ
ครับผม
ตัวนี้มาต่อยจองไม่เป็นไรเนาะ
ครับผมจองตัวเล็กก็ได้ผมจองตัวเล็กนู้นก็ได้
มันน่าจะมีตัวใหญ่อีกอยู่นะในถุงนั่นน่ะ
มีมี
ผมชอบเล็กๆอะนะ ผมว่าเล็กๆก็ได้ นี่ เอฟ ซี
กี่นาทีมันถึงจะสุก
เอาพี่กัปตันบอกว่าตัวเล็กๆใช่ไหมคะ
ใช่พี่เอาตัวเล็กก็พอ
พี่กัปตันเอาตัวนี้ไป
ไม่มาถึงในบนเตานะ
ดามไป ตัวเล็กที่สุดในเตา
ใช่
เขาก็เลี้ยงได้เนาะอุ้ยเขาอยู่ในทะเลตัว
น่าจะหามาแล้วเนี่ย
อืมเดี๋ยวแม่ถูกลอตเตอรี่เดี๋ยวแม่จะพาไปกินที่ระยองนะ
จัดไป
ไปนั่งเช่าเสือเขาเลยเนาะอยาก
แม่ได้กินอะไรไหม
ถุงไหม
แม่ผมได้กินมันเริ่มหอมมานะ
เหรอแม่ก็กินอันถุงไหมนะแม่
มันหยดนี่ไง
แม่จะเช่าเรือสำราญ กินหมึกกุ้งปู ที่เรือสำราญเลาะทะเล
ถ่ายอยู่
เนาะไปไหม
ผมไป
ไปเนาะ
ถ้าแม่ถูกรางวัลที่หนึ่งผมไป
ที่หนึ่งไปไหมไปไหม
เฮ้ยได้ปูหนีบเหรอ
ไปไปไป
ไปล่องเรือสำราญ
มินี่มันคืออะไรนี่
ปู
อุ้ยไกลขนาดนั้นลงไปในเตาเลยค่ะ
เอาไหมที่หนีบนะที่หนีบเราเดสอะ
ฮ้อนมากเลย
มีที่หนีบอยู่ตรงนู้นน่ะ
นี่มัน
ที่หนีบอยู่กับยายโจ้เนาะ
นี่มันโคตรปูนี่
ก้อยก้อยอาทิตย์นี้มา
นั่นนี่อันนั้นลงอยู่
ก็เราก็เฝ้าเฝ้านะพี่น้องนะ ไม่ใช่แค่คนเดียวเฝ้านะ ก็มีลุงนี้มาต่อยเจ้าก้อยนะ แล้วก็พี่สะใภ้ยายโจ้นะ ส่วนกัปตันนี้นั่งติดเตาเลยค่ะ
ผมก็ติดเตาครับ
ไม่ยอมไปไหนมาบอกว่ากินกุ้งนี่ก็เผื่อไว้ เผื่อกินปลาหมึก กินปลาหมึกเสร็จก็เผื่อไว้กินปู
ใช่
กินปูเสร็จเผื่ออะไรวะ
อะ
เนื้อย่าง
ก็น่าจะอิ่มนะครับทีนี้
พรุ่งนี้ก็เราคงจะกินตำแจ่วกับผัก
ใช่
เหมือนป้าคิมบอกใช่ไหม
ใช่พรุ่งนี้ก็หาขุด
ขุดแย้ขุดกระป๋อมแกบอก
ครับ
อืม
จัดมาพี่โจมาถ่ายตรงนี้นี่
ล่าสุด เอฟ ซี เราก็เตรียมได้กิน อันนี้เขาเรียกว่าปูอะไรนี่
ปูย่าง
ปูม้าปูม้าดาวม้าดาว
เขาเรียกว่าโคตรปู เฮ้ยปูอันนี้เอาไปอุได้ไหมกัปตัน
ต้องลองนะ
เหมือนที่ยายเอาทำเอาลงไปให้เรากินน่ะ
ใช่ต้องลอง
เนาะ
จองตัวไหนต่อย
อุใส่ข้าวคั่วเนาะ
ป่นก็ได้นี่เผาไฟเสร็จแบบนี้กล้ามมันป่นได้หมดเลยนี่
โอ้ยกัปตันมันละเอียดอยู่บ่มันแข็งได้แม่ว่า แม่คิดว่าเนี่ยเด็ดก้ามมันทิ้งแล้วก็อุอันนี้ตำอันนี้มันไหม
ครก
แล้วก็ใส่พริกเนาะใส่ต้นหอมเนาะ
มันก็มีเนื้อนะลูก
ใช่
เฮ้ยไม่ต้องกินเล่นหรอกเอาไว้ป่นกินกับผักพรุ่งนี้
จะดีเหรอ
จะดีเหรอนี่นะกินเล่นพวกนี้น่ะ
ปูนี่มันเหมาะกับการกินเล่นนะ
ใช่
กินไปเล่นไปอะไรประมาณนั้นนะ
เอาไปป่นพรุ่งนี้เถอะ
ไม่ได้ปนนะไป
เนี่ยบรรยากาศสุดยอดเลย เอฟ ซี เนี่ยวันนี้
นะครับก็เลยเข้านอนก่อน
เอาทำไมไฟเราหายล่ะ
เหรอมันเบ็ดจะหมดแล้วนะก็เลยปิดก่อน
หนูเปิดเอง
เอาไว้กินกับยายก็ได้นี่
พี่กัปตันแล้ว
เอาไว้ย่างพรุ่งนี้น่ะ
เอาไว้สักตัวหนึงมันเรือไหมมันมีอยู่ไหม
มีเป็นสิบตัว
แบ่ง
โอ้
โอ้ยตกใจเหมือน
มันอะไร
เอาไว้กับยายไง
เนี่ย โอ้ไม่อยากจะเชื่อ ไม่อยากจะเชื่อปูอะไรเนี่ย
เอาเข้าตู้เย็นไว้เอาไว้ป่น
โอ้ปู阿拉斯ก้า
ไม่ใช่
ปูอะไรน้องปอน
จะ阿拉斯ก้าได้ไงปูม้าดาว
ผมว่าน่าจะเป็นไม่ปูแมคโครก็ปูโลตัส
ผมว่าปู
เป็นปูแมคโคร
ผมว่าปูเผานะตอนนี้
พี่ส้มแบ้ยืนขำด้วยสูพี่ส้มแบ้บอก
โอ้
เฮ้ยมันกลุ่มนี้มันพูดอะไรกัน
เกิดจากท้องพ่อท้องแม่มา
แม่
เกิดจากท้องพ่อท้องแม่มาเพิ่งเคยเห็นปูแบบนี้ ว้าว
เหมือนจะกำลังได้ที่
โอ้
เหมือนจะได้ที่แล้ววันนี้
ผมว่าปกติผมจะดังนะ แต่ว่าวันนี้รู้สึกว่าสู้ไม่ไหว ใช่พรุ่งนี้น่าจะเจ็บคอน่าดู
สงสัยจะไม่ได้พูดในคลิปแล้วล่ะเนาะ
ใช่
ไม่รู้ผมเป็นอะไรครับตื่นมาเจ็บคอ
เออ เอฟ ซี ก็จะบอกแหกปากวะ
นะ ก็ผมจะเป็นคนดังที่สุดแล้วล่ะ
เป็นคลิปอ่าย่างปูนะซีนะ
แปดนาทีเลยเนาะ
อ่ะอันนี้ของพี่กัปตันนะเพราะว่าพี่กัปตันบอกว่าเอาอันเล็กที่สุด
เหรอ
เจ้าก้อยก็ขยับเข้าขยับเข้าแล้วกัปตัน
ใช่ปูที่เขาทำผงกะหรี่
เฮ้ยกัปตัน
ใช่
ใช่ไหม
น้องไอซ์ผัดผงกะหรี่ให้กิน
น้องไอ้เป็นไหมผงกะหรี่นี่น่าจะอร่อยนะ
มันยังมีอยู่
แล้วอีกถุงนึงค่ะ เฮ้ยมันยังไม่ครบคนเลย
ไม่เคยด้วยนะ
อันนี้มันกี่ตัวนี่
กันกินสิลูก
อันนี้มันกี่ตัวนี่
ประมาณสี่ตัวนี่
สิบ
เออทั้งหมดสิบเพราะว่าหนูนับคนมา
เจ๋วเจ๋วเจ๋ว
เฮ้ยของผมเอาไว้เด้อใส่ตู้เย็นไว้เด้อผมใช้ไอไอเดียกินเด้อเออผมเสียสละเพื่อลูก
แสดงว่ามันจะตกคนละหนึ่งตัวพอดี
ใช่
เพราะเราเรามีแปดเก้าสิบ
ใช่
เอาเอาไว้ให้ยายสาค่อยนะค่อยเสียสละไว้ให้ยาย
เด้อ
เพราะว่ายายยังไม่เคยกิน
เออ
เอากินเท่านี้แหละ
คนละตัวเด้อ
ใช่โอ้ผมงั้นผมจองเอาตัวใหญ่ดีกว่า เอามันคนละตัวไง
จองไว้แล้ว
แต่มันงั้นมันไม่ลงตัวด้วย
มาต่อยเขานำมาต่อยไหมนี่
ไม่รู้เขาจองไว้อย่างเดียว เรามีหน้าที่ย่างและหน้าที่จองเท่านั้น
อืมมาต่อยบอกมีหน้าที่ย่างและจอง
บรรยากาศสุดอบอุ่น
ลุงบอก
กองไฟ
ลุงนี้บอกว่าเอาให้สูพูดไป
ไฟเมื่อไหร่
เออฉันฉันเป็นคนย่างฉันก็จะกินเอง
เอาปูเยอะๆเนาะ
อืม
นี่เอาดิไปไปทุบนี่บอกเอาไปทุบ
หมดหรือยังทางโน้น
ยัง
เอาทางนี้ทำไมไม่เก็บเรียบ
ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดเนาะค่ำคืนนี้ก็สนุกสนานกันนะฮะก่อนปีใหม่
โอ้ยอันนี้เนี่ยเขาไม่กินแล้วได้นี่
ป้าคิมนะครับ
ใช่ครับ
ป้าคิมอีกครั้งนะผมที่
ปีใหม่ต้องใจป้าคิมจะเลี้ยงเราอีกสักไหมเนาะ
เอาพ่อมาต่อให้หน่อยเนอะอร่อยไหมแม่จะเก็บไว้ก่อน
แซ่บ เฮ้ย
เขาไม่กินนะ
แม่เอาเอาไว้ย
วันปีใหม่เนาะ
จะได้อยู่ประมาณตัวสองตัวเงินห้าพันอ่ะ
เหรอ
เออเพราะมันแพง
มันจะแพงไปเพื่ออะไรเนาะ
ถ้าพี่นายไปเห็นตัว ห้าสิบกิโลอ่ะพี่นายจะตกใจ
ไม่มีไม่มีเงิน
ำนี่นะฮะ
สิบโล
กัปตันเสียสละนะฮะ เอฟ ซี ฮะ
เสียสละแล้ว
ไม่ใช่ป่ะ
เสียสละไม่กินขามัน
โอ้
ผมกินตัวกับกล้าม
อื
แล้วตัวมันเนื้อเยอะเหรอ
ม
ขามันผม
เฮ้ยใครซื้ออันนี้มานี่นะนี่
ไม่รู้
อ๋อผมซื้อมาตอนเย็น เดี๋ยวไว้อุ่นกินตอนเช้า
โอ้โอเค
เอาเข้าตู้เย็นไหม
ครับเดี๋ยว
เข้าเข้าตู้เย็น
แต่ว่าไอ้น้ำเต้าหู้ผมจะกิน
เอาเอาหยิบ
นี่นะ เอฟ ซี
ตอนเช้าเข้าไปเอาเด้อ
มันว้าวสุดว้าวเลยนะ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ
เอาขนมอันนี้นะสกัปตัน
เสร็จแล้วยัง
แม่มันจะกินของหวานไหม
กินข้าวตรงหวาน
เอ้ยกินไม่ไหวแล้วน้องไอ้ไม่ไหวแล้ว <laughs> นะ พี่น้องก็วันนี้สุดอบอุ่นนะครับนะอ่ามื้อค่ำนะก่อนปีใหม่นะครับเนาะต้องขอขอบคุณนะฮะคุณป้าคิมนะครับเนาะอ่าโอเคเนาะคลิปนี้ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ
มันวะ